ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์สำหรับย่อโลกเศรษฐกิจนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของเครื่องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของประเทศญี่ปุ่นเป็นการตรวจหาเชื้อผ่านทางน้ำลายนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยแล้วซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกเหมาะกับพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องมีการตรวจคนหลายๆคนแล้วก็ต้องตรวจหลายๆรอบตรงนี้ก็มีประสิทธิภาพใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับ
ค่ะเป็นเครื่องเดียวกันกับแบบที่สนามบินที่ประเทศญี่ปุ่นเขาใช้ในการที่จะตรวจก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไปนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะตอนนี้ทางเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะโดยโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันได้มอบเครื่องตรวจหาเชื้อแบบตรวจจากน้ำลายที่ว่านี้นะคะให้กับทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกในการตรวจหาเชื้อได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะติดตามจากรายงานกันค่ะ
บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น Delivery ในฐานะภาคเอกชนที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยในทุกวิกฤต โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงเดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ล่าสุด นายสุวิทย์กิ่งแก้ว ที่ปรึกษาอาวุโสคณะเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมส่งมอบเครื่องตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า แบบอัตโนมัติ Lumipulse จี หนึ่งพันสองร้อย ด้วยตัวอย่างน้ำลาย เพื่อยกระดับศักยภาพของระบบสาธารณสุขประเทศไทย ในการตรวจคัดกรองวินิจฉัยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้าโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้เครื่องดังกล่าวได้ถูกติดตั้งไว้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
ก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี โอ นะฮะ โดยอย่างช่วงยิ่งท่านสุวิทย์กิ่งแก้วที่มาเป็นตัวแทนในการมอบเครื่องอันนี้ให้กับเรา เพราะว่าเครื่องนี้เราเชื่อว่าเราจะสามารถพัฒนาต่อยอด โดยที่อาจจะมีงานวิจัยเข้ามาเสริม เช่นการตรวจน้ำเสียจากโรงเรียนโรงงานเพื่อดูสัญญาณของการระบาดในสถานที่ต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เชื่อว่าการตรวจเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการควบคุมโรค
เราก็ได้ติดตามเรื่องของ การตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเราก็พบว่าขณะนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นเองก็ได้มีเทคโนโลยีใหม่ นะครับที่เขานำมาใช้ในการตรวจที่ สนามบินตรวจนักกีฬาที่จะเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ชื่อว่า Lumipulse นะครับเป็นเครื่องที่ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็สามารถทราบผลเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถตรวจประชาชนเนี่ยที่เป็นจำนวนนับพันคนต่อวันเนี่ยได้
สำหรับเครื่องตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า แบบอัตโนมัติ Lumipulse จี หนึ่งพันสองร้อย เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขณะนี้มีในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย จุดเด่นคือสามารถทำการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างในแต่ละรอบมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวอย่าง โดยใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า โดยใช้ตัวอย่างจากโพรงจมูกและตัวอย่างน้ำลาย ซึ่งสามารถทำการเก็บตัวอย่างน้ำลายได้ด้วยตนเอง อันเป็นการลดความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล จึงเหมาะกับการตรวจกรองในพื้นที่เสี่ยงที่มีคนจำนวนมาก เช่น สถานประกอบการต่างๆ โรงงาน หรือโรงเรียน ตัวอย่างส่งตรวจสามารถเก็บรักษาได้ก่อนตรวจถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ที่สำคัญมีราคาที่เข้าถึงได้ เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันทั่วไป
อีกหนึ่งโครงการดีๆจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะที่เปิดโอกาสให้คนไทยสามารถที่จะ